ขอต้อนรับสู่วันที่ 2 ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ เราพูดถึงสัญญาณของการขาดความมั่นใจในตนเองนะคะ วันนี้เราจะลงลึกไปดูวิธีการต่างๆ ที่คุณสามารถใช้เพื่อเพิ่มความมั่นใจในตัวเองได้ค่ะ อย่าหลงกลนะคะ อย่าคิดว่าคนที่มีความมั่นใจมากที่สุดเขาก็จะ perfect นะคะ คนที่ดู self สุดๆนะคะ ก็ยังมีความรู้สึกไม่มั่นคง และคนที่ดูมั่นใจในตัวเองมาก ก็จริงๆแล้วไม่ได้ perfect ค่ะ ไม่มีใคร perfect ได้อยู่แล้วค่ะ แม้ว่าเราฝันว่าอยากจะสมบูรณ์แบบที่สุด หรืออยากจะ perfect ที่สุดนะคะ และเราเห็นคนอื่นๆที่มีทุกอย่างพร้อม มีทุกอย่างรวมถึงความมั่นใจในตนเอง ดูเขาเพียบพร้อมไปซะทุกอย่าง แต่เราต้องตระหนักว่าไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบได้ค่ะ เราเป็นมนุษย์ค่ะ มนุษย์ทุกคนล้วนเคยทำผิดพลาด สิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นในแบบที่เราต้องการเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะวางแผนอนาคตของเราไว้สวยหรูไว้รอบคอบเพียงไหนก็ตาม สิ่งที่เราอยากได้อยากมีบางครั้งจะผ่านเราไปแบบรถไฟฟ้าที่วิ่งผ่านเราแบบไม่จอดอะค่ะ เคยเห็นไหมคะ ถ้าเราไม่ใส่ความพยายามลงไปเพื่อให้ได้มันมา เราต้องใช้ความพยายามและความมั่นใจในตนเองค่ะ เพื่อเนรมิตฝันของเรา ครูจะบอกให้ค่ะว่าสิ่งเดียวที่ยืนคั่นอยู่ระหว่างคุณที่คุณเป็นในขณะนี้กับคุณที่คุณต้องการจะเป็น คือความคิดของคุณค่ะ เกี่ยวกับตัวคุณเอง พูดง่ายๆคือความมั่นใจของคุณจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ค่ะ ครูรู้จักคนที่ประสบความสำเร็จอย่างมากๆมาแล้วหลายคนค่ะ แต่ฟังที่ครูพูดให้ดีนะคะ ฟังดีๆนะคะ พวกเขาทั้งหมด ล้วนแต่มีข้อบกพร่องค่ะ และไม่ใช่น้อยๆค่ะ บางคนนี่เรียกได้ว่าน่าสงสารด้วยซ้ำค่ะ ครูจึงตระหนักได้เลยว่ามันเปล่าประโยชน์ที่จะต้องพยายามเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เพราะในความเป็นจริงแล้วไม่มีใครเขาชอบคุณที่คุณสมบูรณ์แบบหรอกค่ะ เขาชอบที่คุณเป็นแบบที่คุณเป็นค่ะ เพราะเอาเข้าจริงๆแล้วแม้แต่คนที่มั่นใจที่สุดก็ยังเต็มไปด้วยข้อบกพร่องเลยค่ะ แต่พอยที่น่าสนใจนะคะ ที่ครูสังเกตเห็นก็คือ ถึงแม้พวกเขาจะมีข้อบกพร่อง แต่พวกเขาก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงค่ะ และคุณรู้ไหมคะ พวกเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จเพราะโชคช่วยนะคะ พวกเขาเหล่านั้นใส่ความพยายามลงไปค่ะ จนเขาประสบความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ ไม่ใช่อยู่ดีๆก็กลายเป็นคนประสบความสำเร็จนะคะ พวกเขาต้องผ่านความยากลำบาก พวกเขาจะต้องรู้ถึงความทุกข์ทรมาน พวกเขาเคยเจอความพ่ายแพ้ การต่อสู้ การเหยียดหยาม การทรยศ การโกง การหักหลัง การสูญเสีย และอะไรต่อมิอะไรก่อนที่พวกเขาจะรู้ซึ้งถึงคุณค่าที่แท้จริงในตัวเองค่ะ ชีวิตคนเราทุกคนถูกสร้างขึ้นเพื่อความสำเร็จ เพื่อชื่อเสียง เพื่อใช้ความสามารถในตัวเองกันอยู่แล้ว เราทุกคนมีพรสวรรค์ที่แตกต่างกันค่ะ แต่ทุกคน มีสิ่งหนึ่ง นั่นคือความสามารถในการมั่นใจในตนเอง มันไม่ได้อยู่ดีๆก็มาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ แต่จริงๆแล้วมันอยู่ในตัวเราทุกคนตั้งแต่แรกค่ะ เช่นเดียวกันกับเรื่องอื่นๆในชีวิต เรามีความสามารถมากพอๆกับคนที่อยู่ข้างๆบ้านคุณ คุณมีความสามารถมากพอๆกับ คนที่อยู่ข้างๆโต๊ะคุณ มากพอๆกับคนที่อยู่ในทีวีค่ะ แต่ผลลัพธ์ของเราแตกต่างกัน เพราะความเชื่อมั่นในตัวเราที่ว่าเราสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่ใจเราฝัน ตามที่ใจเราตั้งมั่นที่จะทำมันต่างกัน ดังที่ครูสอนเมื่อวานนี้ การขาดความมั่นใจในตนเองอาจเกิดขึ้นจากวัยเด็ก และอาจได้รับผลกระทบจากผู้คนรอบตัวเราค่ะ ในวัยเด็กนะคะ เราสัมผัสได้ว่าใครล้อเลียนเราอยู่ใช่ไหมคะ เรา สัมผัสได้ว่าใครกำลังให้กำลังใจเราอยู่ ใครกำลังดูถูกเรา ใครหวังดี ใครหวังร้าย สมองในวัยเด็กของเราฉลาดมากพอ ที่จะเข้าใจว่าอะไรดีอะไรไม่ดี แต่จะมีเด็กสักกี่คนคะ ที่คิดได้ว่าถ้าเจอเรื่องไม่ดีหรือคนไม่ดีมาพูดจาลบๆใส่เราแล้วอะ เราจะต้องเอาความคิดบวกเข้าสู้ จะมีเด็กสักกี่คนคะที่คิดแบบนั้นได้ จะมีเด็กสักกี่คนที่จะมีโอกาสได้รับแนวทางที่เหมาะสมในการตอบโต้กับคำพูดลบๆของผู้ใหญ่หรือของเพื่อนๆหรือของคนรอบข้างเขา ทั้งๆที่เป็นวิชาที่สำคัญที่เด็กๆควรเรียน แต่ไม่มีใครสอนค่ะ มีสักกี่โรงเรียนที่จะสอนวิชาป้องกันตัวจากศาสตร์มืดแบบนี้ยกเว้นที่ฮอกวอตส์ที่แฮร์รี่พอตเตอร์เรียน จริงๆ วิชานี้สำคัญเพราะวัยเด็กเป็นวัยที่ไม่มีเกราะป้องกันค่ะ เด็กเปิดรับหมดค่ะ และถ้าเด็กๆไม่มีเกราะป้องกันเนี่ย ไม่มีใครมาคอยชี้ว่าต้องเอาความคิดบวกเข้าสู้ปุ๊บเนี่ย หรือต้องตอบรับกับสถานการณ์เหล่านี้ยังไงแล้วเนี่ย หรือยิ่งถ้าเด็กมีตัวอย่างที่ไม่ดีอยู่ที่บ้านหรือที่โรงเรียน ก็เป็นไปได้ว่าตอนโตเนี่ย เขาจะโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีปม เขาจะมีปมที่สะท้อนผลลัพธ์ที่สิ่งลบได้ให้กับเขาไว้ในตอนเด็ก แต่พอเราโตมาข้อดีก็คือเมื่อเราโตอายุเราก็มากขึ้น อายุก็จะมาพร้อมกับวุฒิภาวะ และวุฒิภาวะมาจากอะไรคะ ก็มาจากประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยแหละค่ะ ประสบการณ์เป็นครูที่ดีที่สุดที่เรามีค่ะ ถ้าเราไม่เรียนรู้จากประสบการณ์ของเราเอง เราก็จะทำผิดพลาดซ้ำๆซากๆ และจะกลับมาจมอยู่ในสถานการณ์แบบเดิมๆอีกครั้ง ครั้งแล้วครั้งเล่า จนกว่าเราจะมองเห็นว่าเราผิดพลาดไปแล้ว และนึกขึ้นได้ว่าต้องหยุดวงจรการทรมานตัวเองสักที นักเรียนคงเคยได้ยินคำพูดคำหนึ่งของไอน์สไตน์ใช่ไหมคะ ที่ว่า ไอน์สไตน์พูดว่าอะไรนะ ไอน์สไตน์บอกว่า "Insanity is when you do the same thing over and over again and expect a different result." ถ้าแปลเป็นไทยก็คือ แปลตรงตัวเลยก็คือ มีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละค่ะ ที่ทำสิ่งเดิมซ้ำๆซ้ำๆแต่ยังจะมาคอยคาดหวังผลลัพธ์ที่แตกต่างอีก หลายคนตอนนี้คงสงสัยว่า อ้าว ถ้าตอนเด็กฉันไม่ได้เรียนวิชาป้องกันตัวจากพลังลบล่ะ แล้วตอนนี้ก็สายเกินไปแล้วล่ะ วิชาป้องกันตัวนั้นน่ะ เด็กควรเรียน เพราะเด็กไม่มีเกราะ แต่ถ้าตอนเด็กคุณไม่ได้เรียน แล้วคุณโตมาแบบไม่มีเกราะ โตมาแบบตัวพรุนๆ มันมีอีกวิชาหนึ่งค่ะ ก็คือวิชาเปลี่ยนรูพรุนนั้นให้เป็นเกราะค่ะ ทำง่ายๆด้วยการเพิ่มความมั่นใจค่ะ ซึ่งเป็นวิชาสำหรับผู้ใหญ่ที่โตและมีวุฒิภาวะสูงขึ้นแล้ว แล้วคุณก็มาถูกที่แล้วค่ะ วิชานั้นก็คือวิชามั่นใจที่คุณเรียนอยู่นี้แหละค่ะ เป็นวิชาของผู้ใหญ่ที่ได้เจอกับความผิดพลาดมาแล้ว และรู้แล้วว่าความผิดพลาดไหนจะนำมาใช้เป็นอาวุธป้องกันตัวได้ ทุกคนมีความสามารถในการเพิ่มความมั่นใจในตัวเองทั้งนั้น ไม่ว่าเราจะเคยเป็นยังไงในอดีต แต่สิ่งที่สำคัญตอนนี้คือต้องอยู่กับปัจจุบันค่ะ หากคุณรักตัวเองมากพอและเชื่อว่าคุณมีความสามารถที่จะเป็นทุกอย่างที่คุณต้องการเป็นได้ คุณก็สามารถก้าวไปสู่สิ่งที่ใจคุณฝัน และกลายเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากขึ้นได้ค่ะ มีหลายวิธีที่จะช่วยคุณเพิ่มความมั่นใจในตนเอง วิธีที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งก็คือการมีทัศนคติที่ดีและจำไว้ว่าเราสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่ใจเราตั้งมั่นที่จะทำ วันนี้เราได้เรียนรู้วิธีต่างๆ ที่คุณสามารถใช้เพื่อเพิ่มความมั่นใจกันไปแล้วนะคะ วันนี้ขอให้คุณทดลองทบทวนบทนี้ดูอีกทีก่อนที่จะเข้าบทเรียนของวันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้ครูจะพาเราไปเริ่มความมั่นใจในตนเองอีกขั้นหนึ่งค่ะ